ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เอ่อ คือผมไม่ได้เล่นเกม เอ่อ อันนี้ <laughs> ยังไงล่ะ คือนี่เป็น <laughs> ทำไมต้องพูดว่า Call of Duty เนี่ย เดี๋ยว นี่เป็น อ่า Counter Strike Global Offensive นะฮะ ซึ่งผมโชคดีที่ไปเจอแผ่นมา เออ คือ คือหมายถึงแผ่นแท้นะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาเล่นนะฮะ ก็อันนี้เป็นโหมดของ Arm Race อันนี้ผมเป็น Commentary นะจ๊ะ เราไม่ได้เล่นสดนะ คือ จะว่าไงดีอะถ้าเกิดว่าเล่นสดก็เหมือนว่าไม่รู้ดิ คือพอเวลาผมเล่นสดแล้วผมพูดไปด้วย ผมจะไม่มีสมาธิเลย และอีกอย่างนึงก็คือที่ผมเล่นอันเนี้ยมีแต่บอททั้งนั้นเลย ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นสดก็มันคงจะไม่มันใช่ไหม ก็คือยังไงล่ะ มีเรื่องจะเล่าก็เหมือน commentary ที่เอ่อฝรั่งก็ทำกันทั่วไปแหละฮะ เคยทำบ่อยๆเมื่อก่อน ก็อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายของการสอบ เอ่อก่อนก่อนจะสอบ GAT PAT ใช่ไหม ผมก็ได้ไปเตรียมตัวอยู่ ก็นิดหน่อย ผมว่าที่บอกว่านิดหน่อยเพราะว่า เออคือยังไงล่ะ ที่จริงอ่ะไอ้พวกการสอบพวกเนี้ยถ้าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเขาจะต้องเตรียมตัวกันตั้งนานแล้วใช่ไหมคือผมเพิ่งจะมาเตรียมตัวตอน เนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะสอบเนี่ย ก็ได้ไปติวที่มาม่าฮะตอนแรกเนี่ย อย่างพวกเป๊ปทีนหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้ไป เพราะว่า คือยังไงล่ะ มีคนเขาบอกมาว่าไม่ต้องไป ผมก็เลยไม่ไปนะฮะสำหรับเป๊ปทีน ก็เลยไปมาม่าเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะ แล้วก็คือเขาติวนอกจากจะติวฟรีแล้วคือแบบว่ายังรู้เรื่องอะอย่าง GAT อังกฤษกับเอ่อ GAT ภาษาไทยเนี่ยก็คือ โดยโดยส่วนตัวผมเนี่ย GAT ภาษาไทยเนี่ยทำไม่เป็นหรอกทำไม่เป็นเลยสักนิดเดียว คือไปเนี่ยกะแบบว่าเออก็พอรู้เรื่องบ้างแล้วก็พอเขาให้ลองทำโจทย์เองอยู่ข้อหนึ่งก็ทำเกือบถูกครับ เออขาดเชื่อมโยงอีกแค่สามตัวคือทุกอย่างถูกหมดเลย คือเราอ่านโจทย์ไม่รอบคอบเองคือในเรื่องของ GAT ภาษาไทยเนี่ยเราควรอ่านโจทย์ให้รอบคอบแล้วก็ขีดมันไว้เถอะ นะก็เป็นเอ่อเทคนิคแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า GAT ทำยังไงเนี่ยก็ผมว่านะตอนนี้ก็น่าจะควรที่จะลองอ่านนะสำหรับน้องๆนะฮะ ที่อยู่ม ห้า หรือม สี่ ยังไงเนี่ยก็ ก็พยายามพยายามไปติวตั้งแต่วันนี้นะครับ จะได้สบายครับ เพราะว่า คือเมื่อเราติวแล้วเรารู้อย่างเงี้ยเราก็ลองโอ้ยตอนช่วงม สี่ ม ห้า ผมรู้ผมผ่านมาก่อน เพราะว่าม สี่ ม ห้า เนี่ยว่าง เห็นว่าครูก็จะไม่ค่อยบอกอะไรหรอกถ้าเกิดว่าเป็นอย่างโรงเรียนรัฐบาลนะเขาไม่ค่อยจะบอกอะไรหรอก ให้เราไปเตรียมตัวกันเองนะฮะก็จนผมเพิ่งมารู้ตัวตอนม หก ก่อนที่จะสอบสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ก็นะฮะ ก็ค่อนข้างหัวปั่นทีเดียวก็นอน นอนตีหนึ่งเล่นเกมกลับมาบ้านก็เล่นเกมอีก <laughs> แล้วก็ทำงานอะไรส่งครูเสร็จสอบปลายภาคก็ยังไม่เสร็จนะฮะเป็นโรงเรียนที่สอบปลายภาคช้ามาก แล้วก็ไปช้าด้วย ยังไงอีกอะก็ไปติวมาม่าเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ประมาณสักหกโมงครับเพราะว่ากลัวรถติด แล้วก็ไปจนถึงเอ่อมีเอ่อขอขอบคุณด้วยฮะสำหรับ เอ่อมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับที่ร่วมกับมาม่าครับจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับผมขอขอบคุณมากเพราะว่า โครงการนี้ทำให้ผมได้ทำ GAT คือยังไงล่ะทำ GAT ทำ GAT เป็นละทำแปดเออ ทำ GAT เป็นแล้วเออแล้วก็ในส่วนของอังกฤษเนี่ยที่ผมคือผมเป็นยังไงล่ะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถนัดอังกฤษแต่ไม่มากนะฮะคือไม่ได้เป็นสำหรับ เหมือนกับคนที่ไปเรียนเสริมอะไรมาอย่างเงี้ยผมไม่ผมไม่เคยเรียนเสริมเรื่องอังกฤษเลยเพราะว่าผมคิดว่าไม่จำเป็นผม ผมไม่ชอบการเรียนเสริมครับไม่รู้สิคือมันขัดกับตัว นะแล้วก็ คือนอกจากทำ GAT เป็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็ได้ฝึกความรับผิดชอบในการ ไอ้นี่ด้วยผมก็ขึ้นปกติไม่ค่อยขึ้นรถเมล์ฮะขึ้นรถเมล์เองไม่เป็นแล้วก็ เหมือนดุมๆไปแล้วเขาก็บอกทางว่าให้ไปไหนก็ไปตามที่เขาบอกฮะก็รู้สึกว่า อยากเข้าเมืองเรื่อยๆ <laughs> เพราะปกติอยู่กับปทุมนะฮะก็ต้องไปถึงกรุงเทพกันเลยทีเดียวก็ นะฮะก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากไป ตอนนี้ผมตอนนี้ผมอัดเนี่ยก็คือเป็นวันจันทร์นะที่จริงเขามีสอบเอ่อมีติว PAT หนึ่งแต่ว่าผมไปไม่ได้เพราะว่าสอบปลายภาค ไงล่ะไปไม่ได้ โหแล้วเป็น PAT ที่คือเขาต้องการด้วยอ่ะอย่าง GAT แล้วก็ PAT หนึ่งเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราได้ดีเนี่ยแล้วก็จะ มีชัยไปค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าเออคะแนน จี แพ็ค อะไรเราดีแล้วก็เออนะ เราก็ ยังไงล่ะถ้าเราสอบตรงได้ก็สบาย แล้วก็ไม่ต้องมาคิดมากเรื่อง admission นะถ้าเกิด admission ไม่ติดนี่ตายเลยนะ ผมก็เครียดเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะขยัน มั้ง นะ ก็นะครับ ก็ถ้าพูดในเรื่องของเอ่อ CSGO นะครับ Counter Strike เนี่ยก็ใกล้ๆจะมาถึงตอนจบแล้วก็ ผมว่าสนุกสนุกมาก สนุกกว่า Call of Duty อีกนะคือมัน basic ดีแล้วก็ คือเออเขาเรียกไงล่ะระบบการเล่นของมันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ balance แล้วก็คือไม่ว่าใครก็สามารถที่จะเล่นได้ไม่เหมือนกับเอออย่าง Call of Duty เนี่ยคือมันจะใช้ทักษะคือมันมันใช้ทักษะเยอะเกินไปบางทีมันง่ายมันง่ายในการที่จะเล่นให้มันชำนาญอ่ะแล้วก็ มันไม่เหมือนกับของ Counter Strike ที่แบบว่ามัน คือมันมันง่ายที่จะเข้าถึงแล้วก็มันมันยากที่จะทำให้เอ่อ ที่จะเก่งนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากกันไว้เท่านี้นะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ